สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอาดามสตอรี่ใครที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับก่อนอื่น ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องของเรา โดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมการสปอยกันได้เลย
ขณะที่มันพยายามจะแหกกับดักที่เทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายวางไว้ แต่ถ้าว่าพลังระเบิดและรัศมีที่โดดเด่นของหวังชิวเอ๋อนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เธอพยายามจะหลบหนีกลับหยานเฟิง หวังตงเอ๋อได้ปล่อยระเบิด7ครั้งติดต่อกัน โดยใช้ทักษะการระบำเทพธิดาผีเสื้อของเธอ แม้หยานเฟิงจะมีความสามารถของวิญญาณจารชั่วร้ายเขาก็ยังคงต้องใช้กายแท้วิญญาณยุทธเพื่อหลุดพ้น อย่างไรก็ตาม ถึงกระนั้นเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บ ทักษะการเต้นรำของเทพธิดาผีเสื้อของหวังตงเอ๋อเป็นไปได้เพียงเพราะเธอสามารถเปลี่ยนความสามารถของเธอได้ เธอมีพรสวรรค์ไม่น้อยไปกว่าฮั่วหวีเฮาอย่างไรก็ตาม เธอยังมีวิญญาณยุทธคู่ เมื่อมาถึงจุดนี้ หวังชิวเอ๋อก็พบว่าหวังตงเอ๋อแข็งแกร่งเพียงใด การระเบิดครั้งแรกดังขึ้น และการฉายภาพของเทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นทำให้มังกรทองกลายเป็นสีน้ำเงินทองมากยิ่งขึ้น เสียงระเบิดอีก3ครั้งดังขึ้น มังกรทองเริ่มบิดเบี้ยวอย่างมาก เทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายที่ล้อมรอบมัน ได้กลายเป็นลวดลายสีน้ำเงินทอง บนล่างของหวังชิวเอ๋อ การระเบิดครั้งที่5และ6ดังขึ้น การระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวทำให้รัศมีของมังกรทองอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าว่าทันใดนั้นท้องฟ้าก็เงียบลงทันที การฉายภาพผีเสื้อสีน้ำเงินทอง ที่ปรากฏขึ้นหลังจากการระเบิดครั้งที่6ดังก้อง ดูเหมือนจะปรากฏขึ้นในอากาศ ต่อจากนั้นการฉายภาพมังกรสีทองปรากฏขึ้นด้านล่าง และเริ่มกระแทกเข้าไปในร่างของหวังชิวเอ๋ออย่างรวดเร็ว แสงสีทองส่องประกาย ราวกับสร้างดวงอาทิตย์เล็กๆอีกดวงบนท้องฟ้า หลังจากนั้นรัศมีที่ครอบงำอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ก็ปะทุขึ้นในทันที แสงสีน้ำเงินทองจางหายไป และในที่สุดมังกรก็สามารถหลุดพ้นจากพัฒนาการของมัน มังกรสามารถหนีออกจากที่ล้อม ก่อนการระเบิดครั้งสุดท้ายที่จะเกิดขึ้น ร่างของหวังตงเอ๋อผุดขึ้นในอากาศ ก่อตัวขึ้นจากแสงสีน้ำเงินทองรวมตัวกันนับไม่ถ้วน ตอนนี้เธอดูซีดมาก และแขนซ้ายของเธอก็ห้อยลงข้างๆร่างกายของเธอ อย่างไรก็ตาม วงแหวนวิญญาณดวงที่5ของเธอก็สว่างขึ้นเช่นกัน และเธอก็เปลี่ยนเป็นสีทองสดใส นี่เป็นทักษะวิญญาณที่5ของเธอ นั้นคือการครอบครองเทพธิดาแห่งแสง ในช่วงเวลาต่อมา มังกรทองที่เกิดขึ้นมาปะทะกับเทพธิดาผีเสื้อ ที่เป็นประกายของหวังตงเอ๋ออีกครั้ง แม้ว่าพวกเขาจะเป็นสีทองทั้งคู่ แต่ทั้งคู่ก็มีสไตล์และรัศมีที่แตกต่างกัน แสงสีทองจากร่างกายของพวกเขาทักทอในอากาศ ขณะที่พวกเขาปะทะกัน เทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายของหวังตงเอ๋อและมังกรทองของหวังชิวเอ๋อหายไปทั้งคู่ มีเพียงสองร่างที่มีเสน่ห์เท่านั้นที่ลงมาจากฟากฟ้า และค่อยๆลงบนยอดเขาที่เย็นเยือก ทั้งหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อดูซีดเชียวเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม สายตาของพวกเขาก็เฉียบแหลมไม่แพ้กัน แม้ว่าพวกเขาจะปะทะกันเพียงแค่ช่วงสั้นๆ แต่พวกเขาก็ทุ่มสุดตัวแล้ว ผมยาวสีฟ้าแป้งของพวกเขาปลิวไปในอากาศ และทั้งคู่ก็ยืนประจันหน้ากัน การแก้ปัญหาของพวกเขา ทำให้ยอดเขาน้ำแข็งเต็มไปด้วยอากาศที่อึมครึม ขณะที่พวกเขากำลังลงสู่พื้น พวกเขากำลังเติมพลังให้ตัวเอง ด้วยการปะทะกันครั้งต่อไปของพวกเขา จะต้องน่าตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อน มันอาจจะตัดสินได้ว่า ใครเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ถ้าว่านจุดนี้ท้องฟ้าสว่างขึ้น ราวกับว่าดวงอาทิตย์ได้ส่องแสงบนยอดเขา ที่เย็นยะเยือกด้วยการปรากฏตัวของมัน แสงสีทองส่องสว่าง ดึงดูดความสนใจของพวกเธออย่างรวดเร็ว พวกเธอเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า และเห็นสิ่งที่ทำให้พวกเธอทั้งประหลาดใจ และวิตกกังวล ท่ามกลางแสงสีทอง ร่างหนึ่งพุ่งเข้าหาอีกร่างหนึ่งอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ร่างเดิมถูกเบี่ยงถอยหลังทุกครั้ง ที่เขาพยายามโจมตี เลือดไหลออกมาจากร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าว่าเขายังคงคลานขึ้นไปอย่างไม่ลดละ และพุ่งเข้าหาร่างลวงตานั้น วีเฮ้านั่นคือเขา ทั้งสองพูดเกือบจะพร้อมกัน ความตั้งใจต่อสู้อันแข็งแกร่งของพวกเธอ สลายไปในเวลานี้ แสงสีน้ำเงินทองที่อยู่เบื้องหลังเติงเออ เริ่มจุดไฟอีกครั้งเธอไม่ต้องกังวลที่จะฟื้นพลังของเธออีกต่อไป ปีกของเทพธิดาแห่งแสงของเธอ เปิดออกอย่างรวดเร็ว ขณะที่เธอกระพือพวกมันด้วยแรง เธอพุ่งตัวไปที่ร่างในอากาศที่ยังคงถูกทุบตีอยู่ หวังซิวเอ๋อไม่สามารถบินได้ แต่สิ่งนี้ไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของเธอ เธอชุดตัวลงก่อนที่จะผุดขึ้นมา เหมือนกระสุนปืนใหญ่ในทันใด ความแข็งแกร่งของมังกรทองของเธอผลักร่างของเธอขึ้นไปหาร่างของอีกฝ่าย ด้วยความเร็วที่เร็วกว่าหวังตงเอ๋อ อย่างไรก็ตาม จู่ๆพลังที่น่าสะพรึงกลัวสุดจะพรรณนา ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อพวกเขาไปถึงระดับความสูงที่กำหนดทำให้พวกเขาถูกบังคับให้กลับลงมายังยอดเขา ที่เย็นเยือก ไม่นะ หวังตงเอ๋อร้องไห้ด้วยความเศร้า เมื่อเธอเห็นฮั่ววีเฮาถูกเหวี่ยงกลับมาอีกครั้ง เนื่องจากตัวตนของหวังทิวเอ๋แตกต่างจากเธอ ปฏิกิริยาของเธอก็แตกต่างกัน เธอไม่ได้ร้องไห้แต่กัดฟันของเธอ เธอไม่สนใจทุกอย่าง และกระโดดขึ้นไปในอากาศอีกครั้ง แต่ถ้าว่าพวกเขาอ่อนแอเกินไป เมื่อเทียบกับพลังที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ความพยายามทั้งหมดของพวกเขาสูญเปล่า ร่างสีเงินทองเดินช้าๆไปทางฮั่ววีเฮาและตีศูนย์ที่ส่องแสงก็ปรากฏตัวขึ้นในมือของเขา ไม่นะ คราวนี้หวังชิวเอ๋อก็ตะโกน พร้อมกับหวังตงเอ๋อ ในที่สุดทั้งคู่มีแววตาที่สิ้นหวัง เมื่อถึงจุดนี้การฉายแสงก็หยุดลง และเสียงที่ไม่แยแสจากครั้งก่อนก็ดังขึ้นอีกครั้ง จะไม่มีการสรุปใด ๆ จากการต่อสู้กันระหว่างเจ้าทั้งสองคน เนื่องจากเป็นกรณีนี้เราจะใช้วิธีอื่นฮั่ววีเฮาอยู่ในสถานการณ์ของความตายในขณะนี้ แต่ถ้าว่าเขาจะอยู่รอดได้ตราบเท่าที่เจ้าคนใดคนหนึ่งยอมสละชีวิตเพื่อเขา อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องจำไว้ว่าเขาอาจจะลงเอยกับอีกคนหนึ่ง ถ้าเขารอดชีวิตและเจ้าตาย ซึ่งหมายความว่าเจ้าอาจให้ความรักของเจ้า เป็นคู่แข่งกับความปรารถนาของเธอ หากเจ้าเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเขา เจ้าสองคนจะมีเวลา3 วินาทีในการตัดสินใจ 3 นี่ไม่ได้โหดร้ายกับพวกเขาสักหน่อยเหรอ การทดสอบของเขายังไม่เพียงพอหรือ เสียงทุ้มเอ่ยถาม ถ้าคิดจะเป็นลูกเขยของข้า อย่างไรก็ตาม ความคาดหวังส่วนตัวของข้าที่มีต่อเขานั้นไม่ง่ายขนาดนั้น นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดเบื้องต้น ในการเป็นลูกเขยดังกล่าว ลืมไปแล้วหรือ สิ่งที่นุ่มตอบกลับมา มันไม่ง่ายเลยที่จะเป็นลูกเขยของท่าน ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าท่านกำลังพยายามแก้แค้น ก่อนหน้านี้พ่อทุกคนเป็นอย่างนั้น เมื่อเห็นลูกสาวของตนตกหลุมรักคนอื่นหรือไม่ ท่านต้องการสนุกกับการต่อสู้ใช่ไหม เสียงแพรวเบาพูดขึ้นว่า อย่ามาใส่ร้ายข้า ข้าเป็นกลางมาก ไม่มีพายุจะมีรุ้งได้อย่างไร ข้าตัดสินใจแล้ว เมื่อปล่อยให้เสี่ยวฉีลงมาบนโลกนี้ ในอนาคตถ้าเขาไม่สามารถปล่อยให้เสี่ยวฉี ข้าจะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ท่านใจร้ายเกินไปแล้ว การเป็นลูกเขยของข้าจะง่ายได้อย่างไร เธอคือคนโปรดของข้า ท่านไม่ไปยุ่งกับลูกสาวตัวเองหน่อยเหรอ เสียงที่ทุ้มถาม เสียงที่มีเสน่ห์ตอบว่า ถ้าไม่มีพายุก็ย่อมไม่มีรุ้งกินน้ำ หากไม่มีความพ่ายแพ้ คนคนหนึ่งก็ไม่สามารถเรียนรู้วิธีเก็บสมบัติของสิ่งต่างๆได้ เสียงที่ทุ้มตอบว่า ก็ได้ก็ได้ ถ้าชนะ เสียงที่มีเสน่ห์พูดขึ้นว่า ถ้าไม่มีพายุก็ไม่มีรุ้ง เสียงที่ทุ้มพูดขึ้นว่า หยุดพูด ก่อนที่ข้าจะบอกกับภรรยาของท่าน เออใช่ ลูกพี่รู้หรือเปล่าว่าท่านกำลังทำแบบนี้กับลูกหลานของเขา เออ คือข้าลืมบอกเขา เสียงที่มีเสน่ห์ตอบ ท่านจงใจหรือเปล่า เสียงทุ้มถาม ทางด้านฮั่วหวี่เฮาเขาพยายามคลานขึ้นจากพื้น เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาถูกทุบตีที่พื้นกี่ครั้งแล้ว เขาถูกทุบตีทันทีที่เขาเริ่มต้น และผ่านกระบวนการทั้งหมดจนตาย และกลับมาหลายครั้ง ณ จุดนี้เขาคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้อย่างช้าๆ และรบกวนคู่ต่อสู้ของเขานานขึ้นและนานขึ้น ตลอดกระบวนการนี้ เขารู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดทุกรูปแบบ ที่สามารถจินตนาการได้ เขาจำได้อย่างชัดเจนถึงความเจ็บปวดที่ผูกติดอยู่กับกระดูกชิ้นหนึ่ง เมื่อถูกบดขยี้การทรมานที่ไร้มนุษยธรรม ที่เขาได้รับนี้คล้ายกับการรับการพัฒนามารูปแบบหนึ่ง อย่างไรก็ตาม การรับการพัฒนานี้ดูเหมือนจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ทุกครั้งที่เขาเจ็บปวด และกัดฟันก่อนที่เขาพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ที่น่าจะพึงกลัว เขารู้สึกว่าความสามารถในการปรับตัว ทางจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้น มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี แต่ฮั่ววีเฮาสามารถสัมผัสได้ถึง พัฒนาการของเขาอย่างชัดเจน เหตุผลที่เขาสามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้นานขึ้น ไม่ใช่เพราะความสามารถของเขาเพิ่มขึ้น ถึงระดับที่เขาสามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้ของเขาได้ แต่เป็นเพราะความสามารถของคู่ต่อสู้ ดูเหมือนจะอ่อนแอลงเมื่อเวลาผ่านไป แน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้น ยิ่งเขาอยู่นานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งถูกทุบตีมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปเขายังรู้สึกว่า เป็นการดีกว่าที่จะถูกฆ่าในการโจมตีครั้งเดียว อย่างน้อยความเจ็บปวดก็จะคงอยู่ชั่วครู่เท่านั้น สิ่งนั้นจะทำให้เขาทนทุกข์ทรมานจากความตายเท่านั้น แทนที่จะต้องทนทุกข์กับการทรมานที่ไร้มนุษยธรรมที่เขากำลังประสบอยู่ เขาค่อยๆทรุดตัวลง อ่อนแอและสับสนอย่างมาก สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือเขารู้ว่า เขาต้องพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดที่มี เขาต้องโจมตีต่อสู้และทุ่มสุดตัว หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เกือบจะพังทลาย เขาเป็นลมหมดสติ แต่คู่ต่อสู้ของเขาไม่ได้ฆ่าเขาในครั้งนี้ ในสถานที่แปลกๆนี้ อาการบาดเจ็บหายอย่างรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ฮั่ววีเฮารู้สึกได้ชัดเจนว่ากระดูกที่ถูกบดขยี้ถูกประกอบขึ้นใหม่ ทางเดินที่หักของเขาเชื่อมต่อกันอีกครั้ง และเลือดของเขาก็เริ่มไหลเวียนไปทั่วร่างกายอีกครั้ง ยิ่งเขาต่อสู้นานขึ้นเท่าไหร่ เขาก็ค่อยๆชินกับความเจ็บปวดที่น่าจะพึงกลัว มันสบายมากที่จะนอนราบ ทำไมเขายังไม่ฆ่าข้า ในที่สุดเมื่อเขาคลานขึ้นจากพื้นอีกครั้ง ทุกสิ่งรอบตัวก็ว่างเปล่า แทนที่ด้วยแสงสีทองที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ร่างสีน้ำเงินทองหายไป ข้าผ่านแล้วใช่หรือไม่ฮั่ววีเฮาอยู่ในความมึนงงขณะที่เขาสงสัยเรื่องนี้ การได้ผ่านประสบการณ์ที่ยากจะลืมเหลือนั้น ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับข้าที่จะผ่านพ้นไปใช่ไหม ถ้าเขาต้องผ่านมันไปอีกครั้ง เขาอาจจะเสียสติไปแล้วจริง ๆ อย่างไรก็ตาม การที่เขาได้ทำการทดสอบทั้งหมด เป็นเรื่องเกี่ยวกับภารกิจหรือไม่ มันไม่รู้สึกว่าสิ่งต่างๆ จะง่ายนัก เมื่อมาถึงจุดนี้ บริเวณโดยรอบของเขากลายเป็นหมอกจางๆ ที่ลอยขึ้นมาจากพื้นดิน หมอกก็เริ่มก่อตัวเป็นชั้นๆ ก่อนจะบิดเบี้ยวฮั่ววีเฮาเพ่งสายตาของเขา ณ จุดนี้เขาได้ฟื้นตัวเต็มที่แล้ว แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าจะมีการทดสอบอะไรกับเขาอีก หรือทุกอย่างจบลงแล้ว เขาก็รู้สึกมั่นใจอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่เขาไม่มีความกลัว แต่เขายังกระตือรือร้นแทน การทำมาที่โหดร้ายที่เขาเคยประสบมานั้น ไม่ได้ไร้ค่า ความสามารถและความยืดหยุ่นทางจิตของเขา ดีขึ้นอย่างมาก แสงวาบทำให้พื้นดินกลายเป็นภาพหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ สัญลักษณ์ลึกลับนับไม่ถ้วนกระพือปีกและเปลี่ยนแปลงภายในนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ไม่ถูกจำกัดเหมือนเมื่อก่อนฮั่ววีเฮารู้สึกว่า พลังวิญญาณของเขายังคงหมุนเวียนอย่างเหมาะสม และพลังจิตวิญญาณของเขาไม่ถูกระงับอีกต่อไป สิ่งเดียวที่น่าสลดใจคือ แขนขาส่วนล่างของเขาถูกแช่แข็งอีกครั้ง การทำให้มันใช้ได้ก่อนหน้านี้ ของพลังงานต้นกำเนิดของธาตุน้ำแข็งขั้นสูง ได้สูญเสียผลของมันไป นอกจากนี้เขาไม่สามารถเชื่อมต่อกับแหวนของเขา เพื่อปลดปล่อยเครื่องมือวิญญาณ ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เพื่อแบกร่างกายของเขา เป็นผลให้เขานั่งได้เพียงบนพื้น โดยใช้แขนของเขาเพื่อให้ตัวเองมั่นคง เมื่อมาถึงจุดนี้แสงสีทองสองลำส่องในแนวตั้งไม่ห่างจากหน้าเขามากนัก ร่างสองร่างค่อยๆชัดเจนและปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ร่างทั้งสองนี้พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ร่างกายทั้งหมดของพวกเขาเปื้อนเลือดเมื่อปรากฏ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฮั่วหวีเฮาคุ้นเคยกับพวกเขา เขาก็คงไม่รู้จักพวกเขา ใต้หัวปิน จูลู่ฮั่วหวีเฮาอุทานด้วยความตกใจ ใต้หัวปินก็เห็นเขาเช่นกัน เขาเงยหน้าขึ้นและพยายามพยักหน้า หลังจากที่ฮั่วหวีเฮาช่วยพ่อของเขาในครั้งนั้น เขาก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม ดวงตาของเขาดูเศร้าสร้อย ใต้หัวปินได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยเลือด แต่ถ้าว่าเขายังคงยืนและช่วยเหลือจูลู่ในอ้อมแขนของเขา ร่างกายของจูลู่สั่นและเธอก็คร่ำครวญเป็นครั้งคราวฮั่ววีเฮาสามารถบอกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเธอ โดยใช้ดวงเนตรวิญญาณ เมื่อเขาจดจ่ออยู่กับร่างของจูลู่ เขาตกใจมากเมื่อรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จูลู่อยู่ในสภาพที่น่าเศร้า แขนขวาทั้งหมดของเธองอจนไม่มีรูปร่าง สำหรับใบหน้าของเธอนั้น สามารถมองเห็นได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เนื่องจากเต็มไปด้วยเลือดและบาดแผล เหลือเพียงครึ่งจมูกและหูข้างหนึ่งของเธอ ใบหน้าที่เหลือของเธอซีดมาก ใต้หัวปิน จูลู่ เกิดอะไรขึ้นฮั่ววีเฮาอดไม่ได้ที่จะถาม มันยากมากสำหรับเขาที่จะเคลื่อนไหวในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงนั่งในที่ที่เขาอยู่ และตั้งคำถามกับทั้งสองคน ใต้หัวปินพยายามจะพูด เธอถูกวางยาพิษช่วยรักษาเธอด้วยฮั่ววีเฮาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเขามองดูบาดแผลทั่วร่างกายของใต้หัวปิน เขาก็รู้สึกว่าความเกลียดชังของเขาที่มีต่อเขาลดลง ไม่ ข้าไม่สามารถลืมความเกลียดชังที่มีต่อเขา เขาเป็นคนทำร้ายแม่ ที่ทำให้เธอต้อง แต่ทำไมแม่ไม่ให้ข้าแก้แค้น และบอกข้าว่ามันเป็นพรหมลิขิตแทนฮั่ววีเฮารู้สึกทรมานเล็กน้อยและหลับตา สำหรับใต้หัวปินเขามีสีหน้าที่อ่อนน้อมถ่อมตน ใต้หัวปินช่วยจูลู่ลงไปที่พื้น ขณะที่เขานั่งลงข้างๆเธอเขาก้มศีรษะลง และปล่อยให้เธอนอนบนตักของเขา ตอนนี้เขาดูไม่ดุเหมือนเมื่อก่อน มีเพียงสายตาที่อ่อนโยน ในขณะที่เขาตรวจสอบอาการบาดเจ็บของจูลู่ น้ำตาก็เริ่มไหลลงมาอย่างครอบคลุมไม่ได้ จากดวงตาของเขา จูลู่ไม่ต้องกังวล เมื่อข้าตัดสินใจตัดแขนเจ้า ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะรักเจ้า และแต่งงานกับเจ้าในฐานะภรรยาของข้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้า เจ้าจะสวยที่สุดในสายตาของข้าเสมอ ข้าจะฆ่าใครก็ตามที่เรียกเจ้าว่าน่าเกลียด ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี แม้ว่าข้าจะตายข้าจะทำให้เจ้าไม่เป็นอันตราย ใต้หัวปินร้องไห้สะอึกสะอื้น น้ำตาร่วงจากดวงตาทุกคำที่เขาพูด คำสัญญาทั้งหมดในโลกนี้ เทียบไม่ได้กับประสบการณ์ในชีวิตจริง ในขณะที่เขากล้าเสี่ยงชีวิตและความตายกับจูลู เขาก็สามารถผ่านรอบการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ของการค้นหารักแท้ของเขาได้ หลังจากสัมผัสความตายเพียงไม่กี่ครั้ง ในที่สุดเขาก็เข้าใจหัวใจของเขาเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคืออะไร เมื่อมาถึงจุดนี้แสงสีทองอีกสองลำก็ส่องประกายฮั่ววีเฮาหันความสนใจไปที่ลำแสงทั้งสองนี้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขามีอารมณ์ที่หดหู่ เพราะสภาพของไต้หัวปินและจูลู่ เขารู้ว่าด้วยการปรากฏตัวของลำแสงสองลำนี้ แสดงว่าไต้หัวปินและจูลู่ผ่านรอบของพวกเขาได้สำเร็จ นี่หมายความว่าพวกเขาน่าจะสามารถออกจากสถานที่แห่งนี้ได้อย่างมีชีวิตชีวา และพวกที่เหลือละ คนที่เหลือไม่กี่คนล้วนเกี่ยวข้องกับเขาอย่างใกล้ชิด พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด และเป็นรุ่นพี่ของเขา ที่สำคัญยังมีคนรักของเขาอีกด้วย ลำแสงสีทองสองลำที่เพิ่งปรากฏขึ้นก็ชัดเจน คราวนี้คนสองคนที่ปรากฏตัว อยู่ในสภาพที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง กลับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับไต้หัวปินและจูลู่ พวกเขาไม่เพียงแต่อยู่ใกล้กัน แต่ยังอบกอดกันด้วย สวีชางสือดูยินดีเป็นอย่างยิ่ง และมีกำลังใจสูง เจียงหนานหนานที่มีเสน่ห์กำลังพิงเขา ในอ้อมแขนของเขาด้วยใบหน้าที่แดง เธอกอดแขนข้างหนึ่งของเขาและยิ้มอย่างพอใจ แม้ว่าจะมีคราบน้ำตาอยู่ข้างดวงตาของเธอ แต่ทั้งสองก็ออร่าแห่งความสุขออกมา พี่สาม พี่สาวสี่ ท่านสองคนสบายดีไหม ฮั่ววีเฮารีบถาม ข้าสบายดี ข้ารู้สึกดีมากฮ่าฮ่าสวีชานสือมองไปที่ฮั่ววีเฮาและหัวเราะออกมาทันทีด้วยความยินดี อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้าเขาก็เห็นทั้งไต้หัวปินและจูลู่และขมวดคิ้ว เขามองดูฮั่ววีเฮาอย่างสงสัยในภายหลังฮั่ววีเฮาพูดว่า พวกเขาบาดเจ็บสาหัสโดยเฉพาะจูลู่สวีชานสือสามารถเห็นทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง แม้ว่าเขาจะพูดไม่จบ เขาตกใจอย่างมากกับสภาพที่จูลู่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาก็ยังมาจากสถาบันเดียวกัน สวีชานสือไม่ได้ยินดีกับความโชคร้ายของพวกเขา และรีบเข้าไปหาทั้งสองคนก่อนที่จะนั่งลง เขาค่อยๆปลดปล่อยพลังวิญญาณเสียนอู่ที่อ่อนโยนของเขา ข้างหลังเขามีรูปร่างของงูเต่าปรากฏขึ้น มันไม่มีข้อบกพร่องอีกต่อไป และไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานด้วยกำลัง มันเป็นเสียนอู่ที่บริสุทธิ์ พลังน้ำที่อ่อนโยน ได้ชำระบาดแผลของไต้หัวปินและจูลู่อย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ขจัดคราบเลือด แต่ยังทำความสะอาดบาดแผลด้วย แม้ว่าสวิชานสือไม่ทราบวิธีการรักษาทางการแพทย์ใด ๆ แต่ธาตุน้ำบริสุทธิ์จากวิญญาณยุทธการต่อสู้เสียนอู่ของเขา มีประโยชน์อย่างมากในการรักษาบาดแผลของพวกเขา อย่างน้อยที่สุดมันก็สามารถขจัดพิษที่เหลืออยู่ในร่างกายของพวกเขาได้ ใต้หัวปินเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกตัญญู ในขณะที่เขาพยักหน้าไปทางสวีชานสือ สวีชานสือถอนหายใจและกล่าวว่า ถ้าเราสามารถออกจากสถานที่แห่งนี้ได้ เราสามารถกลับไปที่สถาบันการศึกษา และหาคนที่จะรักษาเธอ มีอาจารย์ประเภทรักษา และผู้ช่วยที่เป็นราชทินนามพรหมยุทธ์อยู่ในลานด้านใน บางทีพวกเขาอาจจะช่วยรักษาเธอได้ ตกลง ใต้หัวปินดูเหมือนจะไม่สนใจเล็กน้อย เขาเลือกที่จะกอดจูลู่ให้แน่นขึ้นเท่านั้น ลำแสงสีทองส่องอีกละลอกหนึ่ง คราวนี้มีเพียงลำแสงเดียว พี่สาวคนโต เมื่อพวกเขาเห็นจางเล่อเฉียนฮั่ววีเฮาสวีชานสือและเจียงหนานหนานนอดไม่ได้ที่จะเรียกเธอ อีกคนกลับมาแล้ว ซึ่งพิสูจน์ว่าอีกคนผ่านการทดสอบ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเขา จางเล่อเชียนยิ้มและพยักหน้าให้พวกเขา หลังจากนั้นเธอก็เห็นใต้หัวปินและจูลู่แล้วรีบวิ่งไปทันที อย่างไรก็ตาม เธอไม่รู้วิธีรักษาพวกเขา และทำได้เพียงปลอบโยนพวกเขาฮั่ววีเฮามองจากด้านข้างและตกตะลึง เมื่อพบว่าจางเล่อเชียนดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเธอไม่ค่อยยิ้ม แต่ถ้าว่าตอนนี้เธอดูเหมือนจะยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ แม้ว่าเธอจะขมวดคิ้ว หลังจากเห็นอาการบาดเจ็บร้ายแรงของจูลู่ ความไม่พอใจที่เป็นปกติก็หายไป เธอดูเข้าถึงง่ายขึ้น และดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นด้วย เธอแตกต่างจากเดิมอย่างมาก ดูเหมือนว่าทุกคนจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ในการทดสอบความจริงใจของพวกเขา พี่สามและพี่สาวสี่ก็เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้กันแน่ ตงเอ๋อเมื่อไหร่จะกลับ ชิวเอ๋อยังไม่มาที่นี่เช่นกัน เธอเป็นยังไงบ้าง มาถึงจุดนี้แสงสีทองอีกสองลำก็ส่องประกายฮั่ววีเฮากระตือรือร้น ในขณะที่เขาหันความสนใจไปในทิศทางนั้น คนสองคนตกลงมาจากฟากฟ้า และกรีดร้องและชนกับพื้น ทั้งสองคนกำลังกอดกัน อย่างไรก็ตาม พวกเขากลิ้งไปบนพื้นหลังจากการชน และดูเหมือนไม่เรียบร้อยมากฮั่ววีเฮาผิดหวัง สองคนนี้ไม่ใช่คนที่เขารอคอย พวกเขาคือนิ่งเทียนและอูเฟิง นิ่งเทียนและอูเฟิงกำลังหอบอย่างหนัก และใช้เวลาพักหายใจ เมื่อเห็นทุกคนมองมาที่พวกเขา เขาเริ่มส่งเสียงพร้อมกัน เรายังมีชีวิตอยู่ พวกเรายังไม่ตาย ขณะที่พวกเขาเชียร์พวกเขากอดกันแน่น ดูเหมือนว่าพวกเขาจะดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่ 8 ใน 13 คนนั้นกลับมาแล้ว แล้ว 5 คนที่เหลือล่ะ ขณะที่ฮั่ววีเฮากำลังคิดอยู่นั้น ลำแสงสีทองอีก3ลำก็ส่องลงมาพร้อมกัน คนแรกที่ปรากฏตัวคือเป้ยเป้ยซึ่งดูเหมือนจะมึนงง ดูเหมือนเขากำลังพยายามนึกอะไรบางอย่างฮั่ววีเฮาตกตะลึง เมื่อเห็นว่าเป้ยเป้ยมองเขาด้วยสายตาที่น่าสงสัย ความรู้สึกที่ไม่คุ้นเคยในดวงตาของเป้ยเป้ยทำให้ดูเหมือนว่าเป้ยเป้ยไม่รู้จักเขา อีกสองคนที่ปรากฏตัวพร้อมกับเป้ยเป้ยไม่ใช่หวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อ พวกเขาคือเหอไช่โถและเซียวเชียว พวกเขายังดูแปลกมาก เซียวเซียวนั่งบนไหล่ขวาของเหอไช่โถ เธอเหวี่ยงขาของเธอ เธอยิ้มอย่างอ่อนหวาน และกอดคอของเหอไช่โถด้วยมือซ้าย เหอไช่โถก็ยิ้มแบบแนบหู พวกเขากลับมาแล้วและสบายดี แล้วตงเอ๋อกับชิวเอ๋อล่ะฮั่ววีเฮากำหมัดแน่น ในที่สุดเขาก็กลายเป็นกังวลเล็กน้อย ทำไมตงเอ๋อและชิวเอ๋อไม่กลับมา เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ไม่ พวกเขาสบายดี พวกเขาจะไม่พบกับปัญหาใดๆ พวกเขาทั้งคู่โดดเด่นมาก ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็ต้องรับมือให้ได้ฮั่ววีเฮาเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเขาใส่ใจมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งรักษาความสงบได้น้อยลงเท่านั้น
ขอบคุณครับสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ